พอคอยนานๆใจมันเริ่มท้อจะทำอย่างไรให้เธอหันมองคนรอตรงนี้ใจมันรำร้อง อ้อนวอนต้องการแต่เธอ คอยภาวนาให้เธอคิดถึง อาจมีสักครั้งแค่เพียงนิดหนึ่ง ให้ฉันได้ไหมขอเพียงสักครึ่ง ที่เหลือสุดแล้วแต่เธอ ถึงในบางทีฉันอาจจะท้อก็ยังจะรอฉันพอสู้ไหว ยังคงมีหวังถึงมันแสนไกล อย่างไรแม้ในสักวันเธอคงจะพบ พบเจอใคร คนที่เธอก็ถูกใจ แต่ถึงตอนนั้นฉันคงเศร้าใจ บางทีอาจถอยไป แต่เวลานี้ขอรอ เรื่อยไป ยังไม่มีกำหนดการ นานเท่าไร ตัวฉันเองไม่แน่ใจ เพียงในตอนนี้ ยังไม่ได้รักใคร ยังรบกวนเธอต่อไป อยู่แบบนี้ ถึงในบางทีฉันอาจจะท้อแต่ยังจะรอฉันพอสู้ไหว ยังคงมีหวังถึงมันแสนไกล อย่างไรแม้ในสักวันเธอคงจะพบ พบเจอใคร คนที่เธอก็ถูกใจ แต่ถึงตอนนั้นฉันคงเศร้าใจ บางทีอาจถอยไป แต่เวลานี้ ขอรอ เรื่อยไป ยังไม่มีกำหนดการนานเท่าไร ตัวฉันเองไม่แน่ใจ เพียงในตอนนี้ ยังไม่ได้รักใคร ก็ยังรบกวนเธอต่อไป อยู่แบบไหน ขอบพระคุณครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ บรรยากาศเดิมที่เดิมนะครับ แต่เวลาไม่ใช่เวลาเดิมนะครับ <laughs> นะครับ คือ ผมชอบมุมนี้มากเลยนะครับ ผมชอบมุมนี้แล้วก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับว่า คนที่ดูเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่า เราได้ มีส่วนร่วมกับบรรยากาศเงียบๆสงบๆบรรยากาศสบายๆนะครับ ไม่ต้องตกแต่งไม่ต้องจัดโน่นจัดนี่อะไรให้มันวุ่นวายนะครับ เอาแค่มุมหน้าต่างมุมใดมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นมุมที่ มีความสุขแล้วครับ ผมชอบมุมสบายๆแบบนี้นะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน หลังแรกของผมนะครับ ผมต้องขอบอกว่าหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกของผมนะครับ ในการที่ ออกมาใช้ชีวิต นะครับ อยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ ทำอะไรหลายๆอย่างตามที่ตัวเอง อา คิดเอาไว้ฝันเอาไว้นะครับ ตอนที่ยังทำงานอยู่เนี่ย ผมก็เคยมีความฝันว่านะครับ อยากจะมี มีบ้านนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ ปลูกผักปลูก ผลไม้รากไม้นะครับ ไว้ทานเองนะครับ แล้วก็ ทำมาหากินอยู่ที่บ้านตัวเองโดยที่เราไม่ต้อง ไปทำงานรับจ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตัดสินใจนะครับ ตอนที่ได้คุยกับภรรยาของผมนะครับ ก่อนที่จะลาออกมานะครับ ก็ปรากฏว่าไป ไปฝึกอาชีพเพิ่มนะครับ ก็คือเป็นไปเรียนช่างตัดผมมานะครับ ยอมลาออกจากเงินเดือนหลายหมื่นหลายตังค์อยู่นะครับ เพื่อที่จะออกมาใช้ชีวิตตามที่ตัวเอง คิดแล้วก็ฝันเอาไว้นะครับ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนได้หลายคนนะครับกำลังคิดกำลังฝันเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิต มุมหนึ่งของตัวเองนะครับ ที่อยากจะ คาดฝันเอาไว้แล้วก็เอาไว้ใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายของตัวเองนะครับ ผม <laughs> ผมยังไม่ได้บั้นปลายนะครับ ผมยังอายุประมาณ สามสิบ กว่าๆนะครับ สามสิบ ปลายๆ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นผมเป็นคนที่อยู่ในยุค เก้าสิบ นะครับ ยุค เก้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ เป็นช่วงรอยต่อของ อ่า เรียกอะไรอะความ โลกสมัยเก่ากับสมัยใหม่นะครับถือว่าเป็นช่วงรอยต่อกัน จะเก่าไปโดยตั้งแต่ ช่วงที่ อะไรนะครับช่วงเป็นบรรยากาศบ้านนอกคอกนาอย่างนี้ก็ผมก็เจอครับสมัยนั้นเป็นทางลูกรังอยู่ในบรรยากาศที่ ไม่มีความเจริญเลยนะครับไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทันแม้กระทั่งตอนที่บ้านเนี่ย จุดตะเกียงนะครับจุดตะเกียงนะครับ ต้องจุดตะเกียงแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบว่า ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีพัดลมไม่มี ยานพาหนะใดๆมียานพาหนะมีจักรยานอยู่นะครับที่บ้านมีจักรยาน กับที่บ้านคนละคันนะครับ ทีแรกมีแค่คันเดียวทีนี้ก็มีจักรยานคนละคันหลังจากที่ พอมีอันจะกินขึ้นมาบ้างแล้วคนก็หลังจากนั้นก็ได้เริ่มได้ ได้ร่ำได้เรียนนะครับก็ไปหาเรียนหนังสือจนสุดท้ายก็ได้ออกไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับ กับโลกของ ในเมืองนะครับ จะบอกว่า ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่เมืองกรุงก็ไม่เชิงนะครับผมก็ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพหลายปีพอสมควรนะครับ แล้วก็อยู่กับ การทำงานที่ต้องทำงานตามกรอบตามระยะเวลานะครับ ต้องทำงานตามคำสั่งตามระเบียบตามกฎระเบียบต้องตื่นเป็นเวลานะครับ ต้องไปเผชิญกับเผชิญกับรถติดต้องไปเผชิญกับการเข้างานสายนะครับ <laughs> โดนเจ้านายด่านะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของคนใช้ชีวิตในเมืองนะครับแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับผม ได้ออกมาใช้ชีวิต ตามที่ตัวเองฝันไว้เคยฝันไว้ตอนนั้นเพราะว่า เบื่อมากนะครับ เบื่อมากแล้วรู้สึกว่าอยากจะออกมาจากตรงนั้น จนในที่สุดผมก็ ปรึกษากับภรรยาของผมแล้วก็ภรรยาผมก็ ออกมาหาซื้อที่ซื้อบ้านอยู่กันที่นี่นะครับผมก็เลยออกมาใช้ชีวิตเต็มรูปแบบเลยนะครับก็มีร้านตัดผมร้านเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ก็พูดไปแล้วล่ะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งซ้ำเพื่อที่จะจะได้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับวันต่อไป จะเล่าอะไรให้กับคุณผู้ชมได้ฟังดีนะครับและให้มันสอดคล้องกับว่า ตอนนี้เรากำลังออกมาใช้ชีวิตที่มันอยู่ในมุมสงบแล้วครับ อยากออกมาใช้ชีวิตในมุมสงบแล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขกับมันนะครับเราไม่ได้ไปวิ่งตามเวลาเราไม่ได้ไปวิ่งตามผู้คนนะครับไม่ต้องไปวิ่งตามเทคโนโลยีต่างๆนานานะครับที่สวนหลังบ้านผมก็มี แปลงผักสวนเล็กๆแต่ก็มีหลากหลายชนิดนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับโอ้โหไม่อยากไล่นะครับเดี๋ยววันหลังนะผมพาไปชมจริงๆก่อนหน้านี้ผมมีคลิป ที่ ทำเกี่ยวกับ เป็นสวนหลังบ้านนะครับมีท่านผู้ชมสามารถไปเปิดดูย้อนหลังของคลิปผมได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปผมจะอัปเดต เขาเรียกอะไรอัปเดต ความเป็นปัจจุบันของสวนหลังบ้านตอนนี้คือพืชผักสวนครัวเต็ม เต็มไปหมดเลยนะครับก็หลากหลายมากหลากหลายกว่าคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้มันมันเยอะขึ้นนะทำให้อาหารการกินเราหลากหลายขึ้นนะครับเรามีเมนูอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะไม่จำเจนะครับซึ่งนะครับผมจะย้อนไปเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก่อนอาหารมันก็กินแบบเดิมๆนะครับ กินแบบเก่าๆผัดกะเพราหมูปิ้ง อยู่ทำนองนี้ครับไม่เคยพ้นจากวงจรนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้โอเคผมได้ออกมาจากตรงนั้นผมต้องขอขอบพระคุณภรรยาของผมนะ <laughs> ที่เราตกลงแล้วก็ได้ให้พื้นที่ที่มัน ที่เราอยากจะอยู่อยากจะใช้ชีวิตนะครับถึงแม้ว่า ผมมาอยู่ที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับ แต่ก็ออกมาใช้ชีวิตในพื้นที่ที่ต้องการก็ถือว่า โอเคที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ ถึงแม้ว่านะครับอาชีพร้านตัดผมของผมเนี่ยนะครับจะไม่ได้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับไม่ได้หาเงินหาทองได้เยอะแยะมากมายแต่ผมก็มีความสุขแล้วก็มีรายได้ พอได้มีค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วก็ ค่าอยู่ค่ากินนะครับตาม เขาเรียกอะไรตามมีตามเกิดหรือจะยังไง <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นก็ไม่ได้รันทดอดสูขนาดนั้นนะครับก็ยังมีเงินซื้ออาหารที่มีประโยชน์ทานอยู่นะครับก็ไม่ได้กินพวกผักกะเพราผงชูรสกินน้ำปลาอาหารรสเปรี้ยวรสเค็มรสอะไรต่างๆนานาไม่ต้องใส่ผงชูรสเยอะไม่ต้องใส่ น้ำตาลนะครับผมใส่อาหารที่ผมชอบผมอยากกินอะไรวันนี้ผมก็ไปใส่ไปหาอะไรมาทำทานนะครับ แล้วก็วัตถุดิบก็มีบางส่วนที่ซื้อบ้างนะครับมีบางส่วนที่ ที่เรา ใช้ของที่เราปลูกเองความฝันมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาก็ถือว่า หลายเดือนแล้วครับตอนนี้ผมออกมาใช้ชีวิตที่นี่ก็ร่วมหลายเดือนแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็มีช่องของผมที่ท่านผู้ชมกำลังติดตามรับชมอยู่นี่แหละครับ เพื่อที่จะได้มาถ่ายทอดช่วงชีวิตที่ผมถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่มาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็มีช่องอาจจะ มีรายได้จากช่องก็อยู่ที่ความเมตตาของคุณผู้ชมได้ร่วมรับชมรับฟังแล้วก็ช่วยร่วมแชร์ร่วมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ เรื่องราวต่อไปนะครับอาจจะต้องมีการพูดคุยในเรื่องราวที่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับอาจจะไม่ได้คุยเรื่องราวเก่าๆผมอาจจะพยายามหาสรรหาเรื่องราวต่างๆผมเชื่อว่า พื้นที่ชีวิตเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่ ไม่ได้แคบ ไม่ได้แคบเหมือนกับพื้นที่จริงๆพื้นที่บ้านผมมีหนึ่งไร่แล้วก็บ้านหนึ่งหลังนะครับหนึ่งไร่ก็ปลูกโน่นปลูกนี่ก็ถือว่าเยอะมันจะมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายที่ผมจะมาบอกเล่าสู่ท่านผู้ชมได้หลายฟังให้ได้รับชมรับฟังผมเชื่อว่า หลายๆคนอาจจะยังเหนื่อยกับการทำงานอยากจะมี โมเมนต์เอ้ยอยากจะออกไปใช้ชีวิตยิ่งเป็นคนที่มีเงินเดือนประจำอะไรต่างๆยังกลัวยังอะไรอยู่นะครับดูคลิปของผมก็ได้นะครับผมตัดสินใจลาออกจากงานที่เงินเดือนก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เป็นงานที่ มั่นคงนะเป็นงานที่ถือว่ามั่นคงแล้วก็ค่าตอบแทนสูงนะครับอยู่ได้จนเกษียณแต่วันนี้ผมเลือกเส้นทางนี้เพราะผมมองว่านะครับชีวิตคนเราควรที่จะเลือกใน วิถีชีวิตที่มัน ตัวเองต้องการนะครับที่ตัวเองมีความสุขกับมันชีวิตคนเราไม่ได้ยาวนานนะครับท่านผู้ชม ออกมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองชื่นชมความงดงามของธรรมชาติแล้วก็ชีวิตของเรา นะครับให้มีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะมากได้และฉันใดก็ฉันนั้นครับก็ อยู่ให้มีความสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนสังคมไม่เบียดไม่เบียดเบียนผู้ใดนะครับอยู่ในมุมความสุขของตัวเอง แล้วก็มาบอกเล่าถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้กับคุณผู้ชมนะครับได้หลายท่านที่ติดตามรับชมตรงนี้เนี่ยผมต้องขอ ขอพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอกราบงามๆเพื่อ อ่า เป็นการตอบแทน น้ำใจของคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้กำลังใจล่าสุดก็มีพี่ท่านหนึ่งมาให้กำลังใจบอกว่าเออให้ทำคลิปประมาณนี้ออกมาอีกด้วยเขาจะเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยนะครับช่วยดูแล้วก็หาอะไรใหม่ๆนะครับ ผมจะได้หาอะไรใหม่ๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างน้อยๆนะครับก็เป็นมุมเล็กๆในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ เป็นเพื่อนคุยให้กับคุณผู้ชมได้นะครับเป็นมุมสนุกๆวันหลังผมอาจจะมีเรื่องสนุกๆเรื่องหัวเราะเรื่องรอยยิ้มต่างๆมาพูดคุยกันอันนั้นก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับและมีการร้องเพลงด้วย ผมมีกีตาร์เก่าๆอยู่ตัวนึงนะครับแล้วก็ อาศัยที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบร้องชอบดีดกีตาร์ร้องเพลงอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้เก่งมากอันนี้ผมถ้าเกิดร้องไม่เพราะผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วนะครับทีนี้นะครับ ก็ คงจะ <laughs> จะคุยกันประมาณนี้นะครับใช้เวลานานไม่ได้คลิปผมไม่อยากจะใช้ยาวผมเชื่อว่าคุยเยอะก็คุณผู้ชมคงรำคาญแน่นอนนะครับก็เอาคุย พอ ประมาณนี้นะครับวันหลังก็อาจจะมาเจอกันบรรยากาศแบบนี้อาจจะเป็นมุมอื่นของที่บ้านนะครับ ผมเคยบอกแล้วบอกกล่าวไปแล้วในรอบที่แล้วว่าบ้านผมเนี่ยมีมุมที่ สวยๆมุมที่แบบคลาสสิกคลาสสิก อีกหลายมุมเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็เจอกันที่นี่ก่อนเดี๋ยววันหลังเป็นที่นี่หรือที่ใหม่เดี๋ยวผมพยายามหามุมสวยๆเรามาพูดมาคุยมาร้องเพลงให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและก็แสดงความคิดเห็นได้ตามความสบายใจในคลิปใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้จากลากันด้วยบรรยากาศของ มุมเงียบๆสงบๆสบายๆที่บ้านหลังนี้ของผม กราบลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย